ทุกคนวันนี้เราจะมาทำปลาร้าไอ้ไม่ใช่ตำส้มตำปลาร้าใส่ปูกันนะ มะละกอต้นค่ะกรอบมากๆอันนี้เป็นพันธุ์อะไรอ่ะก้านยาว สรรพคุณของปลาไอ้มะละกอก็มากมายนะ ต้มกินน้ำได้ รักษาแผลได้กระเพาะ แก้ปวดแก้เมื่อย อันนี้เราก็จะมาหั่นกันก่อน เราอยากกินส้มตำนะเดี๋ยวเรามาทำกัน กรอบมากๆเลย รอเครื่องก่อน โอ้ย เราจะใส่มะกรูดด้วยมะนาวด้วย งั้นเรามาเตรียมมันก่อนนะ น้องแชมป์อย่าไม่ฝ่ายตรงนี้นะ แล้วก็ขูดมะละกอก่อน เราจะไม่ตำเยอะตำเยอะแล้วไม่อร่อย เอาแบบครกเดียว เป็นมะละกอกรอบลองขูด สับไม่อร่อยอ่ะ ไม่ชอบสับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องก่อนนะคะทุกคน นี่แล้วก็ตามแล้วนะคะ มืดตื้อ นี่เราก็มาใส่ กระเทียม พริก10 เม็ด เราใส่แต่พริกแห้งเพราะพริกขี้หนูมันไอ้นี่เกิดเขียว เราใส่พริกแห้งไปด้วยโอ้โห กระเด็นกระดอน <laughs> แต่ค่อยๆ พริกเราไม่ต้องแหลกเกิน แหลกมากไม่อร่อย โอเค นี่เราก็จะใส่นี่ มะเขือเทศ มีดนี่ ไม่เคยเจอหินเลย อันนี้เราก็ใส่มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวก่อน
เอากดละ
อันนี้ก็ ใส่ถั่วไปเลย น้ำตาลปี๊บนะฮะเราไม่ต้องใส่เยอะ เพราะหวานแหลมอยู่แล้ว โอเค ต้องชูรสนิดนึง ก็ตำให้นี่ก่อนน้ำตาลนี่ก่อน ให้น้ำตาลมันแหลก นี่แล้วก็ น้ำมะกรูด มะกรูดน้ำเยอะ ใส่น้ำมะกรูดไปเลยนี่ มะกรูดไม่ต้องใส่เยอะ มีดไม่เคยเจอหิน มะนาวค่ะ <laughs> มะนาวกระเด็นกระดอน นี่ อันนี้มะนาวนะคะ มะนาวเราล้างแล้วเราก็ใส่ ไอ้นี่ไปเลยทั้งเปลือกแซ่บ มีดนี่สุดยอด สีสันน่ากิน นี่เราก็จะใส่ปู ที่เราเตรียมมาแล้วเราล้างเรียบร้อย นี่ หอม ปูใส่หมดไปเลยเนาะ หอมมากเลย เขาจะเรียกว่าปูเค็มเพราะไม่มีคำว่าเสีย แช่ตู้เย็นไว้ ใส่ไปเลย4ตัว เครื่องเยอะๆ อันนี้เราก็ ให้มันเข้ากันแล้วอย่าลืมขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้าของเรานะ นี่ นัวค่ะนัว เราต้องให้น้ำตาลละลายก่อนขั้นแรก น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวไปดึงหัวตากล้อง <laughs> น้ำปลาไม่ต้องเยอะ นี่ กินแบบบ้านๆมะละกอข้างบ้าน ครกรู้สึกจะเล็กไปหลังซื้อใหญ่กว่านี้หน่อย ใส่มะเขือไปด้วยโอ้โหสารพัด เสร็จแล้วก็ นี่ หน้าตาน่าทานฮะ เอาไม่ดิเสียดายมะเขือ แซ่บๆนัวๆนี่ แน่นครกเลยค่ะ เสียดายเอาให้หมด นี่สุดยอด ครกจะเล็กไปหน่อย ต้องไปซื้อครกใหม่ สีน่าทานนะ จบก่อน อันนี้เราก็ไม่กินหรอกว่าแซ่บขนาดไหน แซ่บค่ะ ดูกันใหม่นะ
เดี๋ยวไปดูตอนใส่จานกันเลยนะคะ
ตอนใส่จาน สีสันน่ากินนะฮะ ยามเย็นๆก็ต้องส้มตำ อะไรก็เบื่อหมดแล้วค่ะ ทำไมเราตำน้ำไหว้กว้ามหาสมุทร นี่ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส้มตำปูปลาร้า ผักกับไอ้นี่มะละกอก้านยาวกรอบๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย มาแล้วทุกคน ตามเสร็จแล้วเราก็มากินกัน ผักแอมหน่อยตัวผู้ เน้นผักนะคะสมุนไพร เพื่อสุขภาพ มื้อเย็นต้องเป็นผักหน่อยได้ช่วยย่อยเพราะเรามีอายุแล้วนะ ถั่วฝักยาว มะละกอเราจะกรอบมากเลยมะละกอข้างบ้านนะ เรามากินกันก่อนนะคะทุกคนนี่เราก็รู้รสชาติของ ส้มตำที่เราตำแล้วแซ่บมากมื้อเย็น ไม่รู้จะกินอะไร ก็ส้มตำในของตาย อร่อยที่สุดใครก็ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย